จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บเร็ว จุ๊บแม่หน่อย จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บรักกันก่อนรักกันก่อนจุ๊บดิลูก ไอ้โคจุ๊บแม่หน่อยไอ้โคจุ๊บแม่หน่อย จุ๊บแม่ก่อนเราไม่ได้งับแม่ได้งับแม่จุ๊บแม่หน่อย จุ๊บแม่ก่อน กัดหู กัดหู ไล่งับอยู่นั่นแหละจุ๊บแม่ก่อนเลย จุ๊บแม่ก่อน ขึ้นหลัง ทำอะไร
ไอ้เขาจุ๊บจุ๊บก่อน เอาจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บจุ๊บก่อนเร็วจุ๊บ <laughs> ไอ้เขา เอ็โก้ จะกระจีอ่ะ
ไม่อยาก
จุ๊บก่อนไอ้เขามาจุ๊บใหม่ จุ๊บกันจุ๊บ แหมใครถ่าย มองกล้องด้วยเหรอ ยิ้มหวานหวานเลยยัง ข้อยิ้มหวานกันเร็ว แหม ไม่ใช่ขาหมูนะไม่ต้องแคะ อร่อยปะ
ชอบกินนุ้ย
หอมกันรักกันรักกันโอ้รักกัน เคาะเคาะ เนี่ยจุ๊บกัน
หอมอ่ะหอมจุ๊บน้ายาหน่อย
จุ๊บ
จุ๊บน้ายา
อร่อยละสิมึงเอ้ย หามึง เลียอย่าเลยนะอ่ะอ่ะ
ว้าย โคเหม็งเหม็งไงแล้วโคนะ
ฮะ
โคเหม็งเหม็งครับบอกไปดิ
แต่ยิ้มมันยิ้มมัน รักกันไหม